โจมุ่งมั่นชิงเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยก่อนแขวนนวม โจเผยแรงมุ่งมั่นอันแรงกล้า หลังสยบลุกขอวางเป้าล่าชิงบัลลังก์มวยไทยมาครองให้สำเร็จก่อนเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายปลายเส้นทางอาชีพ เอส เอ็ม โอ เค ไอ เอ็น โจ โจณัฐวุฒินักมวยมาดสุขุมวัย สามสิบสี่ ปี จากเมืองย่าโมโครดกลายเป็นดาวเด่นประจำศึกวันไฟท์ใน สิบเจ็ด เมื่อวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาหลังทำสนามมวยเวทีลุมพินีลุกเป็นไฟจากการแลกอาวุธเดือดกับลุคลิซซี่ คู่ชกหน้าใหม่ วัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสหรัฐอเมริกา ก่อนนักชกขวัญใจชาวไทย เป็นฝ่ายได้รับการชูมือชนะคะแนนทั้ง สาม เสียงกลับมาเก็บชัยชนะในศึกวันแชมเปี้ยนชิพเป็นครั้งแรก ในรอบ สี่ เกมพร้อมวางเป้าขอพัฒนาฝีมือต่อเนื่อง เพื่อขยับอันดับไปท้าชิงบัลลังก์วันมวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ มาครองให้ได้ ตลอดการแข่งขันทั้ง สาม ยกโจประเคนอาวุธครบมือใส่ ลุกแบบไม่มียั้งแม้มีอาการบาดเจ็บขาขวาตั้งแต่ยกแรกท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนๆทั้งสนามก่อนจบเกมด้วยชัยชนะสมความตั้งใจ ไฟต์นี้ลุกมาแบบแข็งแกร่งมาก ส่วนผมมีปัญหาขาแตกเลือดไหลตั้งแต่ช่วงแรก ในยก หนึ่งถึงสอง ผมรู้ตัวว่าทำคะแนน และออกอาวุธเข้าเป้าเต็มๆได้มากกว่า ส่วนยก สาม มีแผ่วลงไปบ้างหลังครบ สาม ยก ผมมั่นใจว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะแน่นอนถือเป็นเรื่องดีที่ตัวเอง สามารถกลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งหลังก่อนหน้านี้ผมต้องมารับงานกระทันหัน และแพ้มาสามไฟต์ติดต่อกันครับ เป้าหมายต่อไปโจพร้อมมุ่งมั่นฝึกซ้อมในกติกามวยไทยเต็มที่อีกครั้ง เพื่อพัฒนาฝีมือให้ออกมาดีที่สุด ในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพ โดยขอร่วมลุ้นชิงเข็มขัดแชมป์โลกมาครองสักครั้งในชีวิต ตอนนี้ผมมีชื่อติดอันดับแรงกิ่งวันมวยไทยทำให้อยากเน้นฝึกมวยไทยต่อไป ถ้าเปลี่ยนกติกาสู้กลับไปกลับมาจะทำให้พัฒนาตัวเองได้ยาก ถ้ามุ่งสมาธิไปที่มวยไทยอย่างเดียวน่าจะดูมีอนาคตชัดเจนกว่าครับ ผมจะเตรียมตัวให้พร้อม และอย่างที่ผมบอกนักชกทุกคนมีความฝันที่จะชิงเข็มขัด ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ โดยต่อจากนี้โจคงต้องจับตาดูการชิงบัลลังก์มวยไทยระหว่างซ้ายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวทที่จะขึ้นป้องกันตำแหน่งครั้งที่สองพบกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ที่ปัจจุบันรั้งผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแรงกิ้งรุ่นนี้ ในศึกใหญ่ส่งท้ายปีวันลุมพินี สี่สิบหก วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ เพราะหนึ่งในสองคนนี้อาจเป็นบททดสอบสำคัญด่านต่อไปของเขาที่ต้องฝ่าไปให้ได้หากอยากได้เข็มขัดแชมป์โลกมาพาดบ่าตามที่ตั้งใจ แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดศึกวันลุมพินี สี่สิบหก ผ่านทาง watch dot onex dot com บางประเทศ Facebook YouTube วันบางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เริ่มรับสัญญาณสดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที